สวัสดีบุคลากรทุกท่านนะครับ วันนี้ผู้น้อยมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหน่วยงานธรรมนะ ซึ่งวันนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ในหน่วยของบริการนะครับ ตามงานบริการของเรานั้นนะครับ ก็มีสโลแกนให้เกิดความประทับใจ นั่นก็คือ ยิ้มรับฉับไวจริงใจให้บริการนะครับ ตามโครงสร้างของหน่วยงานบริการนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม ลงมาหัวหน้าและก็รองหัวหน้าหน่วยที่จะช่วยกันดูแลนะครับ ขับเคลื่อนงานในหน่วยบริการให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ฝ่ายนะครับ มีฝ่ายอะไรบ้างนะครับ ฝ่ายที่ 1 คือฝ่ายนโยบายนะครับ ในเรื่องของการวางแผนงานต่างๆนะครับ ให้การทำงานของหน่วยบริการให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ ฝ่ายต่อมาก็คือฝ่ายดูแลน้ำดื่มนะครับ ก็จะตระเตรียมน้ำดื่มญาติธรรมนะครับ ในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ การที่จะมีน้ำดื่มให้ญาติธรรมนะครับ เป็นขวดน้ำนะครับ หรือเป็นแก้วน้ำก็ต้องนำมาทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ฝ่ายนำพาญาติธรรม ฝ่ายนำพาญาติธรรมนี้ประกอบด้วยนะครับ นำพาญาติธรรมเข้าชั้นเรียน นำพาญาติธรรมทานอาหารนะครับ นำพาญาติธรรมลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะมีฝ่ายตักอาหารญาติธรรมนะครับ หลังจากที่แม่ครัวทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับ ก็มีบุคลากรไปตักอาหารให้กับญาติธรรมนะครับ ต่อมานะครับ ฝ่ายร้องเพลงแล้วก็นำทำกิจกรรม เพื่อให้เกิดบรรยากาศธรรมในชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีบุคลากรที่ดูแลฝ่ายนี้ก็ไปนำพาร้องเพลง นำพาเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ฝ่ายต่อมาก็คือฝ่ายดูแลที่นอนของญาติธรรมนะครับ ฝ่ายนี้ก็ต้องมาตระเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ มีมุ้งนะ ที่นอน ผ้าห่มอะไรต่างๆ ก็นำออกมาตระเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีฝ่ายพี่เลี้ยงนะครับ ที่ช่วยดูแลในชั้นเรียนนะครับ เพื่อที่จะทำให้การบริการดูแลญาติธรรมให้เกิดความประทับใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝ่ายในการประสานงานกับหน่วยต่างๆนะครับ ก็จะมีเลขาของฝ่ายต่างๆนะครับ ที่จะคอยติดตามเรื่องต่างๆนะครับ เพื่อให้การทำงานในฝ่ายบริการนั้นนะครับ ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ในฝ่ายงานต่างๆ ในหน่วยของบริการนั้นนะครับ ทุกคนก็ต้องกระตือรือร้น เอาใจใส่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่อยากจะทำนะ เพราะว่าในการบริการนั้นหัวใจของหน่วยบริการก็คือการดูแลต้อนรับญาติธรรมนะครับ เอาความจริงใจ เอาความมุ่งมั่นออกมากระทำ ฉะนั้นนี่ก็คือหัวใจของหน่วยบริการที่จะมาทำในหน่วยงานบริการนะครับ ตามสโลแกนของเรานะครับ ก็คือว่ายิ้มรับฉับไวจริงใจให้บริการ หวังว่าจะมีบุคลากรทุกท่านมาทำงานในหน่วยนี้มากๆนะครับ ยินดีและอนุโมทนาล่วงหน้า สวัสดีครับ